อ่ะวันนี้นอกเรื่องหน่อยนะสำหรับรถเอ่อ คลิก ตัวนี้นะจริงๆก็ไม่ค่อยได้รับหรอกนะอันนี้เป็นคนรู้จักนะน้องเขาแต่งเอ่อเว็บอยู่นะแต่รถคันนี้มันเป็นรถใช้ทางบ้านเขานะครับแล้วเขาก็เอาไปทำร้านอื่นมานะครับแล้วเขาก็บอกว่าแจ้งว่ากล่องพัง นะกล่อง ซี ดี อาร์ เอ่อกล่องเอ่อหัวฉีดพัง นะครับรุ่นนี้เนาะ คลิกนะ ประมาณนี้นะครับแต่เราก็มาเช็คดูว่าแบตยังใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยเราก็มาไล่ดูนะครับตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ขาตั้งนะครับจำไว้นะครับเซ็นเซอร์ขาตั้งเดี๋ยวนี้ไม่ใช่หนูกัดบางทีมันก็เสียบางทีมันก็ขาดแต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอหนูกัดอันนี้เป็นอะไร
หนูกัด
หนูกัดเนาะอันนี้ก็หนูกัดอีกเหมือนกันนะครับอ่ะเราต่อตรงไปก่อนพันเข้าหากันเลยมันจะมีสองสายนะครับไปที่ขาตั้งนะของสาย
สายสีเขียว
นะมันเป็นแค่สัญญาณคือเอารถขาตั้งลงดับเอาขาตั้งขึ้นรถสตาร์ทติดนะครับบางทีคนไม่รู้นะครับส่วนใหญ่รถรุ่นใหม่ๆจะมีนะครับอันนี้เราแค่ทดลองว่าเออเฮ้ยเราพัน ตัดแล้วปุ๊บจ้ำรวมกันนะขาตั้งก็แยกออกไปตรงนี้ก็จ้ำรวมกันนะครับอ่ะสตาร์ทดิ นะก็คือทางร้านเขาแจ้งว่ากล่องพังนะครับเด็กเขาก็เลยย้ายร้านมานี่นะ นะเด็กเขาก็เลยย้ายร้านมาหาเรานะครับเราให้เราดูให้ทีว่ากล่องพังจริงไหมนะแต่เราไม่ได้เช็คกล่องเลยนะครับเรามาเช็คไฟเฮ้ยมีไฟเว้ยนะแล้วเราก็มาหาไล่ต่างหากที่จะส่งสัญญาณมาให้ปุ่มสวิตช์สตาร์ทได้นะแค่นี้ก็อันเบ็ดเสร็จนะครับกล่องไม่เสียนะครับก็แค่สัญญาณสายไอ้คันไอ้ขาเบรกอะหนูมันกัดสายนะง่ายๆแค่นี้นะครับอย่าคิดเยอะนะครับบางทีอย่าไปหลงกลกับอะไรมากมายนะครับ อย่าไปคิดเยอะถึงอะไรเราลองไล่ดูดีๆนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะโอเคนะน้องชายไปละ